ก็ไม่ได้มีสเปคอะไรแค่แบบว่าอะไรก็ได้ที่ถูกใจณจุดนั้น
แล้ว
มันก็มีบ้างเล็กน้อยอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าก็ไม่ได้มีแบบว่ามันไม่ได้อยากโสดภูมิใจมากนะ
จีบ
ภูมิใจ
มารีออกงานบ่อย
ก็เรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
ยังพอออกงานอยู่บ้าง
พูดถึงงานนี้หน่อยพี่
ค่ะ
มีหนุ่มๆไปด้วยไหมคะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
จริงเหรอ
ไม่มีไม่มีจริง
คนก็บอกว่าคุณเนื้อหอมอยู่
ใช่เหรอ
จริงหรือ
ไม่มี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 จริงๆ ไม่จริง
ไม่จริง
อันนี้คือเราไม่เปิดใจหรือว่ายังไม่มีใคร
ไม่ได้ไม่เปิดใจก็ช่วงนี้ทำงานเยอะด้วย แต่ก็ไม่ได้ปิดก็เปิดใจปกติ
ใหญ่ๆวันนี้มาออกงานกับโอป้าสไตล์โอป้าโอเคไหมสำหรับเรา
เออพอลุคโอป้าอย่างเงี้ยคือแบบเข้าทางแล้วนะ
ก็ ไม่รู้อ่ะเป็นคนที่ไม่ได้เหมือนเดิม ก็ไม่ได้มีสเปคอะไรแค่แบบว่า อะไรก็ได้ที่ถูกใจณจุดนั้น
แล้วถ้าถามว่ามีโอป้ามาจีบไหมคะ
ไม่มี
หรือเราไม่ได้ดูไดเรก
ฮะ
มีไหมมีคนเข้ามาจีบไหมมีคนเข้ามาจีบ
ไม่มันก็มีบ้างเล็กน้อยอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าก็ไม่ได้มีแบบว่า ยังเดี๋ยวไว้ถูกใจแล้วเดี๋ยวว่ากัน
แต่ตอนนี้เรายังเปิดใจอยู่ใช่ไหม
เปิดใจปกติค่ะ
เพราะว่าหลายคนก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยอย่างมารีไม่น่าจะโสดได้นานขนาดนี้
ภูมิใจมากนะ
จีบ
ภูมิใจภูมิใจ
ก็นานก็นานก็เหมือนอยู่แบบนี้แบบเหมือนอยู่จนแบบเราแบบเอ้ย มันก็ happy ดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมถึงรู้สึกว่าเราอยากใช้ชีวิตโสดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
มันไม่ได้อยากโสด แต่ว่ามันแบบ
ไม่ถึงเวลา
เหมือนเรา happy กับการใช้ชีวิตตอนนี้เราไม่ได้แบบโหแบบ ต้องการที่จะไปตามหาอะไรเงี้ยคิดว่าเออเดี๋ยวถ้าวันนึงจะเจอใครมันก็เจอเอง เดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นเอง
สูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแบบคนใหม่ที่จะเข้ามา
ก็ไม่เชิงนะ คือก็เหมือนเดิมยังเป็นคนที่แบบใช้ใจนำทางมากๆ แต่แค่ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรที่แบบเอ้ยลงล็อกหรือรู้สึกว่าใช่อะไรเงี้ย
เชื่อเรื่องพรหมลิขิตไหมคะ เราเชื่อเรื่องพรหมลิขิตไหมคะ
ก็เชื่อใน way ที่แบบว่าเออถ้าวันหนึ่งเจอคนที่ใช่เดี๋ยวมันก็จะง่ายไปหมดเดี๋ยวมันก็เจอเอง
แต่ว่ามารี
ก็ต้อง
นานจนชินแล้ว ชินกับชีวิตโสดไปแล้วจนไม่อยากแบบว่ามีใครในตอนนี้
คือไม่เรียกชินแต่ก็เรียกว่าเหมือนเรียนรู้ที่จะหาความสุขจากอย่างอื่น ได้มากขึ้นอะไรเงี้ยเหมือนแบบเรารู้สึกเต็มอ่ะเหมือนเราโอเคอ่ะเรา happy
เราเหงาแล้วเราทำยังไง
อยู่กับหมาค่ะ ใช่ค่ะ อยู่กับหมา
ถ้าถามว่าตอนนี้โสดชัวร์ไม่ชัวร์
ชัวร์ไม่ชัวร์
ฮะ
ชัวร์ไม่
ชัวร์ไม่
อ๋อ
ไม่ได้ดูเนี่ยเรา
ตามเองกัน
ชัวร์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 ค่ะ
ทำอาหารอย่างเดียว
ชัวร์โสดค่ะ100%ค่ะอ่ะเราจะเข้าเรื่องทำอาหารหรือยังคะ
อ่ะ
รู้ด้วย
เราก็อยากรู้ไงว่า
หลายคนฝากถามว่าจะเปิดร้านเลยไม่รู้
จะเปิดร้านพิซซ่าค่ะ
อ่า
ทองหล่อ 13 นะคะ อยู่ในโครงการ C Space ค่ะ ชื่อร้านว่า Summers Pizza นะคะ ก็เชิญไปอุดหนุนกันได้นะคะ
ทำไมถึงอยากเปิดร้านพิซซ่า
ชอบกินพิซซ่ามากอยู่แล้ว แล้วพอเราอินทำอาหารเนี่ย เราก็ไปทำแป้งพิซซ่าทำจนเราแบบได้สูตรที่แบบเฮ้ย เราชอบมากๆ แบบถูกใจสุดๆอะไรเงี้ย เราก็เลยพอทำให้เพื่อนกินเพื่อนๆก็ชอบ แล้วทุกคนก็ยุกันว่าเฮ้ย เปิดร้านดิมันอร่อยอร่อยมากอะไรเงี้ย ก็เลย โอเคได้ ในเมื่อแบบเราให้คนหลาย ๆ คนชิมแล้วทุกคนยืนยันคำเดียวกันว่าเฮ้ยมันอร่อยจริงๆอะไรเงี้ย ก็เลยอยากเปิด
เปิดร้านมันไม่ใช่แค่ทำพิซซ่าไงมันแบบลูกน้องอะไรเต็มไปหมดสรรพสิ่ง
คือจริงๆอ่ะเรามีเปิดร้านอาหารอยู่แล้ว เป็นร้าน Tipsy Tuesdays นะคะ แล้วก็ High Sushi Bar ซึ่งอันนั้นเป็นลักษณะเราเป็นผู้บริหารเฉยๆ แต่อันเนี้ยเราได้ลงมือทำครัวเองด้วย คือขึ้นสูตรด้วยตัวเองทุกเมนูเลย
แสดงว่าช่วงแรกคือจะเข้าร้านเอง
เป็นแม่ครัว
ก็เราเป็นคน train เราเป็นคน train พนักงาน train ทีมครัวหมดเลย train เองหมดเลยค่ะ
จะได้ชิมอาหาร
อันนี้คือพิซซ่านางเอกอะลูกพิซซ่านางเอกอะมารี
พิซซ่าคนโสด
มันเป็นยังไง
เนี่ยมันอย่างเงี้ย
เป็นยังไงมันเป็นยังไงมันอร่อยไหม
มันต้องหวานมันต้องมีหน้า signature
พิซซ่าคนโสดเป็นยังไงอะ
ก็ถ้าเกิดว่าโสดก็จะมีหน้าหนึ่งให้เลือกนะคะ
มีแต่พิซซ่าเลยเหรอ มีเมนูอื่นไหมลูกในร้านมีแต่พิซซ่าล้วนเลยเหรอ
เดี๋ยวจะมีเมนูอื่นเสริมๆค่ะ แต่เดี๋ยวขอแบบให้ทุกอย่างลงตัวแล้วเดี๋ยวจะค่อยแบบว่าประกาศ
แซนด์วิชชีสไข่ที่มันทำแฮมมาไอ้เบคอนน่ากิน
แต่ว่าถามเผื่อเป็นหญิงสาวเนาะครอบครัวหนูไม่กลัวความร้อนหรือแบบทานเยอะๆหนูไม่กลัวแบบน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย
ก็เราก็ต้องออกกำลังกายควบคู่ แล้วก็พยายามดูแลตัวเองแหละค่ะ แต่ว่าก็มีความสุขกับการได้ทำอาหารที่ตัวเองชอบทาน แล้วก็ได้ทานในอาหารที่อร่อยแล้วถูกปากเรา เพราะว่าเราทำตามรสมือตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็
อ้าวแล้วอย่างนี้คือเราต้องชิมเองหมดเลยปะว่าแบบว่าพอทำเราก็ต้องลองเอง
ใช่ค่ะ ก็ทำไป test ไปทุกอย่างค่ะ ทุกวันนี้ก็ทำอาหารกินเองตลอดเวลา
คือตอนนี้กลายเป็นคนที่ต้องเข้าครัวทำอาหารกินเอง
ใช่ค่ะ
ตอนล้างเหนื่อยไหมลูก
ล้างเองเปล่า
ตอนล้างเหนื่อยไหมลูก
ก็มีพี่
อ๋อ
มีพี่เลี้ยงช่วยนิดหน่อยแต่ว่าก็
ปัญหาใหญ่
ติดใจตรงพิซซ่า
แต่ล้างได้
สดนี่คือจะมีแน่นอน
เดี๋ยวทำให้ เดี๋ยวกลับไปคิดให้เลย
แต่มันต้องมีแบบ
มีโปรโมชั่นไหมสำหรับคนโสด
คือยังไงอะ
อันนี้ไม่รู้
วัน
อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
วันซ้อม
เป็นแป้งเปล่า เพราะว่ายังไม่มีอะไรมาโหด
แป้งเปล่าไม่เป็นอะไรโอเค
แรงมาก
เฮ้ยเพราะว่าแป้งเราอร่อยเมื่อกี้เราบอก
เพราะว่าแป้งเรากินเปล่าๆก็อร่อยอ่ะ
แล้วถ้าสมมติวันหนึ่งไม่โก็จะมีหน้ามาเติม
เดี๋ยวจะมีค่อยมีหน้า
อ่ะหนูเปิดไปไหนอะขายของ
ก็จริงๆ เราก็ plan ที่จะเปิดตั้งแต่ภายในสิ้นเดือนนี้นะคะ แต่ก็จะ soft opening ไปก่อนก็เอาเป็นว่าสิ้นเดือนเป็นต้นไปนะคะ ก็ไปลองชิมกันได้นะคะ แล้วก็ feedback กันได้นะคะ จะได้แบบปรับปรุงพัฒนาค่ะ ขอบคุณค่ะ
สื่อไหมเชิญสื่อไหมลูก
เออเชิญสื่อหน่อยจริง
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ